เฮ้ย
มานี่แล้ว
เฮ้ยระวัง
ระวังนะถอยมาก่อน
ท่านพ่อมีสติหน่อยท่านพ่อ
คลั่งใหญ่แล้ว
เอาไงเอาไง ท่านพ่อ
ท่านเจ้าเมือง
ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้
เพราะข้าไร้ความสามารถ ช่วยผู้เจ้าไม่ได้ โรคคลุ้มคลั่งนี่ ไม่มียารักษาจริงๆ ไปวิ เร็วพาชาวบ้านออกไปจากเมืองหนิงอัน เร็ว
ท่านพ่อ
ข้าไม่รู้ว่า เหตุใดหนิงอันถึงได้พบกับหายนะนี้ แต่ข้ารู้ว่า บนโลกนี้มีเทพทวยเทพอยู่เบื้องบน ไปสวินยอมแลกด้วยเลือดเนื้อ ขอทวยเทพโปรดเมตตา มาเยือนหนิงอัน ช่วยชาวเมืองหนิงอันของข้าด้วยเถิด ข้ายินดีเอาชีวิตข้า แลกกับคนทั้งเมือง
ท่านเจ้าเมือง
ไม่นะ
ท่านพ่อ
ท่านเจ้าเมือง
ตามหลักแล้ว ข้าไม่มีสิทธิ์โทษเจ้า แต่ตามความรู้สึก ข้าอดไม่ได้ที่จะโทษเจ้า ดังนั้นฉงเจ้า จากนี้ไป เจ้าก็คือเจ้า ข้าก็คือข้า แต่มีเรื่องหนึ่ง ข้าหวังว่าเจ้าจะบอกความจริงกับข้า ใครเป็นคนวางยาพิษปีศาจในเมืองหนิงอันกันแน่
เจ้าอยากแก้แค้นเหรอ
เจ้าบอกข้ามา
เผ่าปีศาจวังเหลิงเฉียน เจิ้นอุย ฝูหลิง
เจิ้นหวี ฝูหลิง
อาซัวเจ้าฟังข้าพูดก่อนนะ เจ้าอย่าวู่วามเด็ดขาด เจิ้นอุยเป็นหนึ่งในสามราชาปีศาจหากเจ้าไปยั่วโมโหเขา
เจ้าวางใจได้ ข้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไป จนถึงวันที่แก้แค้นให้ตาแก่ได้ด้วยตัวเอง ไม่มีค่า สำหรับเจ้าแล้วศิลาไร้อาวรณ์ก็เป็นเพียงหินไร้ประโยชน์ก้อนหนึ่งในเมื่อมันอยู่ในร่างของข้าเช่นนั้นมันจะเป็นของใคร ก็ขึ้นอยู่กับข้า
เสแสร้งได้ดีทีเดียว ไปสู้ ที่จริงในใจเจ้าก็รู้ดี ข้าต้องการให้เจ้ารวบรวมอาวรณ์เพื่อปิดผนึกมัน ไม่เพียงไม่ฆ่าเจ้าแต่ยังจะปกป้องเจ้าด้วยแต่คนของสำนักเซียนพวกเขาทำได้เพียงทำเพื่อสิ่งที่เรียกว่าส่วนรวมคิดหาวิธีฆ่าเพื่อนำศิลาไร้อาวรณ์ออกมาหรือไม่ก็จองจำเจ้าเอาไว้ ดังนั้นดูเหมือนข้าชิงตัวเจ้าไปแต่ความจริงแล้วเจ้ายินยอมไปกับข้าเอง ข้าพูดถูกไหม ไปสวินถูกเผ่าปีศาจฆ่าตายเจ้าอยากแข็งแกร่งขึ้นอยากแก้แค้นแต่พึ่งพาเผ่ามนุษย์ไม่ได้เจ้าทำได้แค่เลือกระหว่างเซียนกับปีศาจความไร้น้ำยาของเผ่าเซียนเจ้าเห็นมานานแล้วสำนักเซียนไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด เจ้ารู้ดี มีเพียงตำหนักห้าวเย่ที่สามารถช่วยเจ้าได้ แต่เจ้าก็ไม่ยอมเสียหน้าและจำนน ตอนนี้ข้าจับตัวเจ้ากลับมาเป็นข้ออ้างให้เจ้ารักษาหน้าได้ ไม่ใช่เหรอ
พวกนี้คืออะไร จุยอิง โหยหนาน ฉีเฟิง เหมือนจะเป็นชื่อทั้งนั้นเลย ทำไมถึงแขวนอยู่ตรงนี้ ดูเก่ามากเลย เป็นของโบราณที่ฟ่านเย่สะสมไว้เหรอ ฟ่านเย่ ทำไมถึงมีชื่อเขาด้วย
ออกมา เจ้าเข้ามาได้อย่างไร
ข้าจะเข้ามาได้ยังไงข้าก็ตามเจ้าเข้ามานะสิ
ออกไป
ฟ่านเย่ เจ้าทิ้งข้าไว้ตั้งหลายวันน่าจะพอได้แล้วกระมังหรือว่าเจ้าจงใจแกล้งข้าทั้งๆที่ตกลงกันแล้วว่าจะสอนข้าแต่วันๆกลับไม่เห็นเจ้าเลยคิดไม่ถึงว่าจะมาชื่นชมของโบราณของเจ้าอย่างสบายใจเฉิบที่นี่มีอะไรน่าสะสมกัน อ๋อ
ข้าให้เจ้าอยู่ที่ตำหนักห้าวเย่อย่างอิสระไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะบุกรุกห้องลับสอดรู้สอดเห็นพูดมากสมควรฆ่าบุมบามสมควรตายคนอยากรู้อยากเห็นยิ่งไม่ควรเก็บไว้อย่าคิดท้าทายความอดทนของข้าหากมีครั้งหน้าอีกต่อให้ไม่ได้ศิลาไร้อาวรณ์ข้าก็จะทำลายเจ้า
แล้วเรื่องที่เจ้ารับปากข้าล่ะ เจ้าใช้หลักการของเผ่าปีศาจมารังแกข้ากดขี่ข้าก็เพราะพลังของเจ้าแข็งแกร่งไม่ใช่เหรอฉะนั้นข้าอยากแข็งแกร่งขึ้นไม่ผิดอะไร
ความรู้สึกที่อยากแข็งแกร่งข้าเข้าใจมากกว่าเจ้าอีกคนที่เคยเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ได้มีแค่เจ้าคนเดียวนะไปซั่วอย่าคิดว่าตัวเองพิเศษมากอยากแข็งแกร่งขึ้นก็ต้องอดทนสิ เก่งในชั่วข้ามคืนอะไรเพ้อเจ้อไปซะ
เนี่ยน่ะเหรอทักษะที่แท้จริงที่พูดถึง
สุดยอดทักษะของอาจารย์ดูดวงและหลอมยาวันนี้จะถ่ายทอดให้เจ้าทั้งหมดไม่หมกเม็ดแน่นอน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเจ้านี่ไม่ใช่อะไรก็หยิบเจ้าหอยสังน้อยออกมาข้าจะบอกเจ้าให้นะครั้งนี้ข้าไม่ได้แกล้งเจ้าจริงๆนี่เป็นทักษะพิเศษของข้าจริงๆนะ
เขาก็รู้ว่าข้าต้องการอะไร ข้าอยากแข็งแกร่งขึ้นเขาอยากให้ข้าเรียนอะไรกับเจ้าเรียนดูดวงเรียนหลอมยาน่ะเหรอสิ่งเหล่านี้ไม่มีทางทำให้ข้าแข็งแกร่ง นี่เขาไม่ได้ตั้งใจจะช่วยข้า เจ้าก็เหมือนกัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีใครเกิดมาแข็งแกร่งที่สุด ถ้ารักษาชีวิตไว้ไม่ได้จะอยู่ถึงวันที่แข็งแกร่งได้อย่างไร นี่นะกินแล้วไม่อ้วน ก้าวเดียวก็ขึ้นสวรรค์ไม่ได้ทะเยอทะยานมากไปรีบร้อนอยากสำเร็จเจ้ามีแต่ยิ่งฝึกก็ยิ่งแย่ยิ่งเดินยิ่งเขว แข็งแกร่งขึ้นสิ่งที่แข็งแกร่งไม่ควรมีแค่วรยุทธ์ยังมีจิตใจด้วยหากเจ้าอยากตั้งใจเรียนก็อยู่ต่อเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานที่สุดหากเจ้าไม่อยากเรียนตอนนี้เจ้าก็หยิบเจ้าหอยสังน้อยขึ้นมาแล้วก็เรียกฟ่านเย่มาให้เขามารับเจ้ากลับไปอย่างมากเขาก็แค่ถูกเขาอัดสักที แต่เจ้า ไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอน
กระดองเต่ากับตำรายานั่นจะให้ข้าไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้เอากลับไป ดังนั้นพวกเราเริ่มเรียนจากตรงไหนดีอะอาจารย์
เจ้า เรียกข้าว่าอะไรนะ
อาจารย์
<laughs>
พอเหล่ากุยไปค่ำคืนที่ยาวนานก็น่าเบื่อจริงๆ ดึกป่านนี้ละไม่รู้ว่าราชาปีศาจนั่นนอนหรือยัง ฟานเย่ นอนแล้วจริงๆด้วย
ทำไมเหรอ
<laughs> ไม่มีอะไรข้ากำลังอดนอนเพื่อหลอมยาอยู่
แล้วอย่างไร
แล้วอย่างไร เจ้าอย่าถามมันไม่เกี่ยวกับตัวเองสิ เดิมทีเจ้าควรสอนข้าตอนนี้เจ้าส่งข้ามาอยู่กับเหล่ากุยตัวเองทิ้งงานไว้แล้วก็ไม่รับผิดชอบสบายเชียวนะ
สบายเหรอ
ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะเจ้าทำอะไรอยู่ เจ้ากำลังยุ่งอยู่กับการแย่งพื้นที่กับวังเหลิงเฉียนอยู่เหรอ ฟานเย่
ฟังอยู่
ข้าจะบอกเจ้าให้นะตอนนี้ข้าเรียนวิชาหลอมยาได้ไม่เลวเลย เดี๋ยวข้าหลอมยาขั้นหนึ่งได้เหล่ากุยก็ต้องเรียกข้าว่าอาจารย์ว่ากันว่ายาขั้นหนึ่งเนี่ยสุดยอดมากรอข้าหลอมออกมากินเซียนและปีศาจก็ต้องเกรงกลัวข้าบ้างแหละเจ้าก็ต้องเกรงกลัวข้าบ้าง
อย่างนั้นเหรอ
คอยดูเถอะ อ๋อข้ายังเรียนวิชาทำนายกับเหล่ากุยด้วย แต่กระดองเต่าเนี่ยอาจจะใช้ไม่ค่อยถนัดมือ ทำนายอะไรไม่ค่อยได้เลย เจ้าว่าเขาหลอกข้าหรือเปล่า
เขาหลอกเจ้าได้ด้วยเหรอ
เต่าเฒ่าพันปีเจ้าเล่ห์จะตาย นี่ ทางข้ามีพระจันทร์ดวงหนึ่งครึ่งเสี้ยวทางเจ้ามีหรือไม่ ดังนั้นเผ่าเซียนและเผ่าปีศาจก็มองจันทร์ดวงเดียวกันสิ
แต่ละเผ่าล้วนอยู่บนแผ่นดินเดียวกัน แน่นอนว่าที่มองก็คือพระจันทร์ดวงเดียวกัน วันนี้เจ้าพูดเรื่องไร้สาระมากมายเช่นนี้อยากพูดอะไรกันแน่
ข้าก็บอกเจ้าไปแล้วนี่ อดนอนหลอมยาน่าเบื่อจะตาย
น่าเบื่อเหรอ เจ้าเห็นข้าเป็นของแก้เบื่อหรือไง
ก็ไม่เชิงหรอก เพียงแต่ว่าตอนที่เบื่อๆก็ต้องคิดถึงคนน่าเบื่อ
ไปซั่ว
อุ๊ยข้ามีงานไม่คุยด้วยแล้ว